สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันที่ 10 เดือน 5 2565 นะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เน้นสายรูดวิ่งนะคะ สูตรนี้เนาะก่อนไปรับชมนะคะสาวอรก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆเม้นต์ด้วยนะคะสำหรับแนวทางของเมื่อวานนี้มาสรุปผลกันก่อนนะคะ ก่อนมารับชมของวันนี้นะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะสะโอนให้สูตร 1 เม็ดเดียวไปเด่นที่ 7 แล้วก็ 0 นะคะ สายวิ่งรูดที่ 7 นะคะ เดี๋ยวมาสรุปผลกันไปทีละหน่อยนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้รอบเฉพาะกิจนะคะ 229 นะคะ ตัวนี้นะคะสายวิ่งรูดหลุดไปนะคะ ไม่เข้าเนาะ แล้วก็วิ่งรูดหลุดนะคะ 19 19 นี่ขออนุญาต สรุปตารางไปด้วยนะคะ ตารางนะคะ 19 นะคะ 19 นี่มาในเลขตารางนะคะกำลังวันเนาะ ถ้าใครจับ ตารางไปเป็นแนวทางสะโอนก็ยินดีด้วยนะคะ เข้าในรอบเฉพาะกิจนะคะ 19 นะคะ สำหรับรอบพิเศษนะคะ ตัวเด่น สายวิ่งรูดมาแล้วนะคะ ตัวเด่นมาทั้ง2ตัวเลยนะคะ ถ้าใครจับไปเป็นแนวทางเนาะ วิ่งรูดที่ 7 นะคะ ก็เข้านะคะ มา 0 7 1 นะคะ ตัวเด่นมาหมดทุกตัวนะคะ 71 นี้มาในสายวิ่งรูดนะคะ เป็นตัวที่สาวโอนชอบแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ 71 ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะ 71 นี้มาตรงๆนะคะ ในสายรูดวิ่ง เป็นตัวที่สาวโอนชอบแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะสำหรับตารางเข้า 3 ตัวนะคะสำหรับรอบพิเศษนะคะ ถ้าใครจับไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยนะคะ 0 7 1 นะคะ ตารางกำลังวันเนาะก็เข้าในรอบ พิเศษนะคะ 3 ตัวตรงนะคะ สำหรับเลขล่าง 55 นี้หลุดไปนะคะ สำหรับรอบปกติ 659 นะคะ 659 นี้หลุดนะคะ สายวิ่งรูดหลุดเนาะ56 ก็หลุดนะคะ สรุปแล้วก็เข้าเฉพาะรอบพิเศษนะคะ 71 เนาะ VIP ก็หลุดไปนะคะสำหรับรอบ VIP 93 เข้าตารางนะคะ 93สำหรับแนวทางตารางนะคะ เข้าดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางเนาะเข้าในรอบพิเศษ3ตัวตรงนะคะ071แล้วก็มาใน รอบ VIP 93 นะคะ 93 แล้วก็มาในรอบเฉพาะกิจ 19 นะคะ ถ้าใครจับไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับตารางกำลังวันนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับแนวทางฮานอยสุด 1 เม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อของวันที่ 10 นะคะสำหรับวันที่ 9 ก็เข้าวิ่งรูด 71 นะคะ มาในรอบ พิเศษเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยว มารับชมกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวโอนก็มีคำเตือน นะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชื่นชอบ เราค่อยตามนะคะ สำหรับแนวทางตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตัวเด่นนะคะในวันนี้ก็จะเด่นที่ 9 แล้วก็ 5 นะคะ ในสายวิ่งรูดนะคะ เม็ดเดียวสะโอนให้วิ่งรูดที่ 9 นะคะ เม็ดเดียววันนี้เนาะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะ เดี๋ยวตัวชอบนะคะจะเน้นให้อีกทีนะคะ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สำหรับตารางนะคะ ก็จะมี 9 5 3 0 6 1 นะคะสำหรับตัวเด่นก็เด่นที่ 9 แล้วก็ 5 นะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้เนาะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบเราค่อยตามนะคะ เพราะว่าสะโอนก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะใน สูตร 1 เม็ดเดียวก็จะเป็น 95 96 97 91 93 98 นะคะ แนวทางสูตร1เม็ดเดียววันนี้เนาะฮานอยก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงเฮงรวยๆ ปังๆ นะคะ หยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มานะคะ ในฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะ เน้นสายรูดวิ่งนะคะ สูตรนี้เนาะ สำหรับแนวทางสูตร1เม็ดเดียวก็ให้เด่นไปที่ 9 แล้วก็ 5 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ 9 นะคะ ก็เอา 5 ไปวิ่งรูดแทนได้นะคะไม่งั้นก็ลองจับเลขตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากพี่ๆ FC เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ โชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ